และนี่คือเสียงการออกรอบแบบ shotgun ค่ะ วันนี้มินมาออกรอบที่สนามธูปะเตมีย์ค่ะ ซึ่งวันนี้เขาจะมีการออกรอบที่เรียกว่า shotgun ก็คือการที่นักกอล์ฟทุกกลุ่มจะเริ่มเล่นพร้อมกันจากหลุมต่างๆ ในเวลาเดียวกันค่ะ ไม่ใช่เริ่มที่หลุมหนึ่งตามลำดับแบบปกติ จุดเด่นคือเริ่มพร้อมกันจบพร้อมกัน ประหยัดเวลาไม่ต้องรอคิวนาน และนี่เป็นครั้งแรกที่มินมาออกที่สนามธูปะเตมีย์นะคะ ที่ใครๆก็บอกว่าแฟร์เวย์กว้างสนามสวยค่ะ ราคาสนามที่มินไปออกวันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,650 บาท รวมแคดดี้รวมรถค่ะ แต่ถ้าใครมาออกวันธรรมดานะคะ ก็จะประหยัดไป 300 บาทค่ะ สนามไม่ยากจนเกินไป แต่ก็มีอุปสรรคให้ท้าทายเช่นบ่อน้ำหรือต้นไม้ใหญ่ค่ะ
ถือว่าน้ำ
แล้วก็มีพาร์สามสั้นๆ ให้เราฝึก drive ได้ค่ะ ตีเสร็จแล้วมาที่คลับเฮาส์และห้องน้ำที่นี่ก็สะอาดค่ะ ตีมาเหนื่อยๆอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาทานข้าวกันนะคะ ที่นี่อาหารอร่อยราคาไม่แพงเกินจริงค่ะ ใครไม่ชอบรอนาน shotgun start นี่ตอบโจทย์มากๆค่ะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วไปออกรอบกันนะคะ